งามค่ะ เป็นอยู่เลยค่ะ
อ่า
อุ้ยคุณอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวดอกนี้ดอกนี้บ้าตัน ไข่ขาวด้วยค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพอกับสามบ่าวตาลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้กับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านามาขึ้นดอยหาเห็ดคือเก่าละค่ะ ส่งบ๊ายบายเนาะค่ะ ก็มาพอละจ้ะ เห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ ดอกแรกแหกมาเนาะจ้ะ ลุ้นกับสามกับบ่าวตาลเด้อค่ะ ดอกไงเห็ดเนาะ เห็ดผึ่งนกยูงค่ะป๊าดขาเพิ่นไหม นี่ดอกนึงค่ะ งามเลยค่ะ ดอกเพิ่นดอกนึงค่ะ ที่ห่างกันครับจ้ะเห็ดผึ่งนกยูงเนาะ ห่างๆ อืม เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ ไป ค่ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองจ้ะ ดอกบาน ไปก่อยเด้อค่ะแซ่บ อืมกำลังพอเห็ดละโงกขาวค่ะ แมงเจาะเพิ่นเนาะนอนเจาะ ตัดออกหลายๆอืม กับเราจุ่มนี่ไหม เห็ดมันปูค่ะ งามค่ะ จุ่มหน่อยค่ะ ว้าว อืมดอกนี้ไหม อืม ละโงกไข่เหลืองค่ะ
งามๆเนี่ย
อืมเป็นข้างฝน เหนียวแม่นไข่เป็นบ่บ่าวตัน จังใด แม่นอีหลี จัง ไม่เปื่อยอะเนาะ ไข่เหลืองค่ะ ละโงกไข่เหลือง พอแล้วค่ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ งามๆเลยค่ะ ไข่เหลืองจ้ะ ไข่เหลืองดอยนี่งามนะตันเนาะ
นี่ดอกใหญ่ดี
โอ้ ดอกใหญ่ดีจ้ะ อืม ละโงกขาวค่ะ มาหมายใหม่เนาะค่ะส่งบายๆเนาะค่ะ
ชันชัน
ดอกว้าวจุ่มบักไงค่ะ จุ่ม สั้นค่ะจ้ะ โอ้ย บาตันโอ้ย ดอกใหญ่ค่ะ
นี่ สองตูมนี่ไหมครับ
ถ้ามันสองจุ่มเครื่องโลพอดีค่ะ เมื่อบาตันเนาะ สองจุ่มเครื่องโลพอดี สั้นค่ะค่ะ อ๋อ
มีหมูเห็นบ่
หมูเพิ่นบ่มีเลยค่ะจ้ะ อ๋อ
ตูมนี้ไหมครับ
เห็นเลย น้องพุ่น นี่ก็กำปั้นเด้อค่ะ มึงเบิ่งอันนี้ไปที่นี่ นะ
นี่ก็ปั่นหน่อยไปเลยครับดอกนี้
กำปั้นหน่อยไปเลยเนาะจ้ะ เก็บค่ะเก็บ หาเป็นอยู่เลยค่ะ
ครับ
อุ้ยพุ่นอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวดอกนี้ดอกนี้บ้าตัน
ครับเบื้องขานะครับ ครับ
ไม่สามสิได้ตัดเอาเลยเด้อค่ะ
ครับ
สองดอกนี่ครึ่งโล
สองดอกนี่ไหม
นะ ดอกใหญ่ค่ะค่ะ
ครับ
จุ๋ม ไข่ขาวด้วยค่ะ อืมเนาะ
อาด
อุ้ย
เห็ดปวกดอกนี้ไหม
เห็ดปวกตาบค่ะเดี๋ยวตัดขามันเป็นแมงออกก็เนาะ ตัด ออกไงค่ะค่ะ นี่ก็สาวอามก็ได้เห็ดไข่ค่ะหมูหนึ่งเนี่ยมีจะจุ่มยังไงค่ะ ผลงานของเฮาค่ะไปหลุนใหม่ ให้น้ำจามใหม่ จุ่มหนึ่งเนาะค่ะแล้วไข่เหลือง ไข่เหลือง ไข่เหลืองมะพร้าวต่าง หินกระทับค่ะ
ไข่เดียว
จุ่มเดียว เห็ดปวกฟ้านค่ะ เห็ดปวกฟ้านแดงค่ะ ปาดหมูหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวเขาซามสิตัดขามันออกจังสีนะจ๊ะ มันเถา เอาไปป่น แซ่บค่ะ
เฮ็ดคนไทยอย่างนี้ก็มีเป็นหมู่เลยพอได้หมู่นึงหั่น
ปาด งามเลยค่ะ
ยาเอิ้นอยู่นี่ใกล้ๆเอาไปมาอยู่พูน
โอ้ยมันเละไปเลยค่ะ หาเอาดอกมะลิเนาะจ้ะไปป่น ได้อยู่ค่ะ อืมมาแต่ เละไปละ ซุ่มแต่ซุ่มดอกใส่เนาะค่ะ แต่ว่าขาสามมาขาไปเด้อค่ะแซ่บ ซุ่มนี้ได้เบิดได้บ้างค่ะ นะขาไป พอของดีทั้งปลาเนาะค่ะ พอเห็ดปวก ป่นแซ่บเด้อค่ะ ตามสิตัด ออก
เท่าขา
เถาขาเถาเนาะ ตามก็สิตัดออกสิเลยค่ะ หมูหนึ่งค่ะเห็ดปวก
เห็ดไข่ครับ เป็นหมูนะครับ สาวอามอะไรลงมานำ สั้นครับปวด ถ้าอามยุงเทิงหมด หักเลย เป็นจีหน่อยๆ
ส่งน้ำปั่นเลยนะบาวตา อืม
ฮาด
อืม งามค่ะ เห็ดระโงกไข่ขาวค่ะ
ระโงกเหลือง
อ่า เห็ดละโงกไข่ขาวค่ะ เห็ดละโงกเหลื่อมไว้เหรอค่ะ เหลื่อมบ่มีเหรอ บ่ใครพอบ่ใครเยอะ ตามไปได้เห็ดดินมาเด้อค่ะเห็ดนาแลเห็ดดินเห็ดเครื่องเนี่ยค่ะผสมกันนะคะกับเห็ดเผิงเห็ด เห็ดแดงเห็ด นาแลนี่นะจ๊ะ ผสมกันเห็ดมันปูค่ะตามไปได้มาแล้วค่ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองเด้อค่ะ ขาขาเพิ่นไหม เห็ดไข่เด้อค่ะโอ้ เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ เห็ดไข่จ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะเห็ดไข่ เห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ ค่ะ
แมงเจาะเพิ่น
นี่เจาะ จุ่มเพิ่น อุ้ย
แข็ง
หมู่หนึ่งค่ะ อ่าพี่น้อง เห็ดปวกตาบค่ะ อือ ค่ะ เห็ดปวกตาบ
ดอกนุ่มอยู่ครับ
ปน ไข่หน่อยจ้ะ
แต่ใบไม้
หน่อย จ้ะนี่ก็ผลงานของสาวอามกับบ่าวตาลเด้อค่ะ ส่วนมากก็ ตามก็สิได้เห็ดดินหลายเนาะค่ะเห็ดดินเห็ดเฟืองเฮาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เห็ดไข่แล้วก็เห็ดปวกตาบค่ะ เห็ดละโงกก็ได้บ่ค่อยหลายค่ะ มันเริ่มไหวแล้วเนาะค่ะ ออกห่างๆค่ะ ที่มีซ้ำก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวอามบ้านนาเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปที่ดีต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สามกับศิลาพีลาน้องลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาอาไปก่อนเด้อค่ะพอกันคลิปใหม่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ